สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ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  Muaykura นะคะ คลิปนี้นะคะหมวยขออนุญาตใช้เสียงเต็มนะคะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะพี่สตาฟ ค่ะ นับถอยหลังให้หมวยได้เลยค่ะพี่ ค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เริ่ม สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับมิสแกรนด์สงกรานต์ประจำปี 2021 นะคะ โดยรายการนี้นะคะจะเฟ้นหาหญิงสาวนะคะที่มากความสามารถเพื่อที่จะครองมงกุฎนะคะ สายสะพายยังไม่มีนะคะตอนนี้ <laughs> ค่ะก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าปีนี้เป็นปีที่หนักใจอีกปีหนึ่งนะคะ เพราะว่า มีสาวงามหลายท่านนะคะส่งประกวดกันมาเยอะและน่ารักกันมากๆนะคะทุกคนหมวยหนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาว Natthanicha ต้องสุดใจธรรมนะคะ จะขออนุญาตมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการภายในคืนนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์ค่ะ ปีที่แล้วนะคะหมวยได้มาประกวดเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ว่า เป็นรูปแบบออนไลน์เหมือนกันนะคะ ก็ยังเกรงๆกลัวๆอยู่เลยนะคะ แล้วปีนี้มาได้เป็นพิธีกรอีกเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า เราก็ผ่านมาปีนึงแล้วเนาะรู้สึกว่าแบบ เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างให้สังคมนะคะ แล้วก็เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งนะ ค่ะก็ไม่รอช้านะคะหมวยขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะ ที่จะมาตัดสินสาวงามภายในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่กุ้งพี่เก๋แล้วก็พี่โจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทั้ง3คนนะคะสวัสดีนะคะพี่ๆทั้ง3คนนะคะ จะเป็นคณะกรรมการตัดสินในทุกๆปีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆก็จะเจอพี่ๆทั้ง3ท่านนี้นะคะ ไม่ทราบว่าพี่ๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะกับสาวงามในคืนนี้คะ ใช่ค่ะพี่ตื่นเต้นเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ซึ่งหมวยต้องขอเรียนกับท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าเราได้คัดเลือกสาวงามนะคะตอนนี้เหลือ3ท่านแล้วนะคะ ที่จะ รอประกาศผู้ชนะทีเดียวเลยนะคะ เพราะเราได้คัดเลือกมาในแต่ละสเต็ปแล้วเนาะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตื่นเต้นเนาะใช่ไหมคะตื่นเต้นเหมือนหนูเลย <laughs> ใช่คือมงกุฎเนี่ยจะต้องไปเป็นของน้องเขาแล้วไง <laughs> ใช่ไอเราก็แบบยังไม่อยากจะปล่อยมงกุฎแต่ว่ามันก็เป็นธรรมเนียมทุกปีใช่ไหมคะ ค่ะก็สำหรับปีนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า การตัดสินนะคะนอกจากจะเป็นผู้ชมจากทางบ้านแล้วเนี่ยก็ยังมีจากกรรมการนะคะที่อยู่ในเครือทั้งหมดนะคะมาร่วมตัดสินด้วยนะคะ แต่ไม่ได้เข้ามาในออนไลน์นี้นะคะเนื่องจากว่าติดปัญหาเคสด่วนนะคะแต่ว่าได้ส่งผลลัพธ์ในซองมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะทางเราก็ได้สรุปผลมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะจะเป็นในขั้นตอนของการตอบคำถามของสาวงามทั้ง3ท่านนะคะขอเชิญสาวงามทั้ง3ท่านนะคะเข้ากล้องได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องกีนน้องส้มน้องแพรสวัสดีค่ะ ค่ะตื่นเต้นกันไหม <laughs> ค่ะ โอเคพี่มีทั้งหมดคำถามให้5ใบนะแล้วก็ เราเลือกมาได้เลยนะคะว่าจะเลือกหมายเลขไหนเนาะเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังแล้วก็ตอบคำถามได้เลยนะคะ ไม่ได้จำกัดนาทีนะคะสามารถตอบได้เท่าที่ตัวเองต้องการเลยค่ะ โอเค ผู้มีสิทธิ์นะคะที่ได้ตอบคำถามเป็นคนแรกนะคะน้องกรีนนะคะเลือกหมายเลขได้เลยค่ะ หมายเลข3เนาะโอเคค่ะ คำถามมาแล้วนะคะ คำถามนะคะ ถ้าสามารถไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้หนึ่งประเทศจะไปประเทศอะไรคะและเพราะเหตุผลอะไรคะ ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบเหมือนกันค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องกรีนด้วยนะคะ ค่ะคนที่สองน้องส้มนะคะ เลือกหมายเลขได้เลยค่ะ หมายเลขสองเนาะโอเคได้ค่ะ คำถามออกมาแล้วนะคะตั้งสติให้ดีนะ คำถามนี้นะคะเป็นของน้องส้มนะคะขออนุญาตอ่านแล้วนะคะ คำถามนะคะคือ ในประเทศของเรานะคะมีโรคของการบูลลี่นะคะหรือเขาเรียกว่าการดูถูกกดดันฝ่ายตรงข้ามเยอะมากๆนะคะทุกคนซึ่งคำถามของน้องส้มก็คือ มีวิธีจัดการกับสิ่งพวกนี้อย่างไรคะ ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะตบมือให้น้องส้มด้วยนะคะ ค่ะคนสุดท้ายน้องแพรวนะคะเลือกหมายเลขได้เลยค่ะ หมายเลขหนึ่งเนาะโอเคค่ะ คำถามของน้องแพรวนะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง คิดว่าตัวเองเป็นสัตว์ประเภทไหนคะและเพราะอะไรเอ่ย ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะตบมือให้น้องแพรวด้วยค่ะ โอ้คำตอบแต่ละคนที่พาคณะกรรมการหนักใจทีเดียวนะคะ ค่ะก็ยังไงขอให้คณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะ ตัดสินน้องๆได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวผลคะแนนจะมารวมอยู่ที่หมวยแล้วหมวยจะประกาศรายชื่อผู้ชนะในค่ำคืนนี้นะคะ ตอนนี้ผลการตัดสินก็อยู่ในมือหมวยแล้วนะคะ ว้าว <laughs> ต้องว้าวนะคะจริงๆผู้ชนะได้แก่ น้อง กรีนค่ะ ขอเสียงปรบมือและแสดงความยินดีกับน้องกรีนด้วยนะคะ ว้าว มงกุฎนี้นะคะ หมวยก็ ขอพูดความรู้สึกนิดนึงนะคะ เนื่องจากเป็น มิสแกรนด์ปีที่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณเวทีแห่งนี้นะคะ ที่ให้อะไรกับหมวยเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าการจัดลำดับความคิดนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆคณะกรรมการทุกคนเลยนะคะ ที่ ช่วยฟูมฟักให้เด็กคนหนึ่งคนหนึ่งนะคะ ที่มาจาก มาจากในบ้านนอกนะคะ หรือมาจากที่ไหนสักแห่งนะคะ เหมือนแบบไม่รู้จุดหมายปลายทางตัวเองคือที่ไหนนะคะ ทำให้เราได้แบบเป็นดาวนะคะ ประดับอยู่บนฟ้าอีกหนึ่งดวงนะคะ สำหรับมงกุฎนี้นะคะ เดี๋ยวสตาฟนะคะ จะส่งไปให้น้องกรีนอีกทีหนึ่งนะคะ พี่ขอถอดมงเลยแล้วกันเนาะ ค่ะแสดงความยินดีกับน้องกรีนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ไปให้ด้วยนะ อันนี้นะคะ น้องกรีนพูดความรู้สึกสักนิดนึงสิคะ รู้สึกยังไงบ้าง ค่ะ ก็คืนนี้นะคะ หมวยก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของพวกเรานะคะ น้ำแร่ตามิเนเร่นะคะ แล้วก็ ชุดเครื่องประดับนะคะ จาก Gem and Wine นะคะ เครื่องสำอางนะคะ จากบิวเทียมนะคะ แล้วก็วิทยุอุปกรณ์สื่อสารนะคะ จาก JIB นะคะ ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ คืนนี้เป็นคืนพิเศษอีกหนึ่งคืนนะคะ ที่เราจะจดจำนะคะ ดาวอีกหนึ่งดวงน้อยๆนะคะ ที่กำลังจะเปล่งประกายได้ไม่ลืมแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Muaykura Natthanicha ต้องสุดใจธรรมนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคืนนี้นะคะ พบกันใหม่ในปีหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง ชอบกันไหม ขออนุญาตเก็บมงกุฎจากน้องกรีนมาเหมือนเดิมนะคะทุกคน เป็นการมโน number one มากนะคะ เรื่องคลิปนี้นะคะ จริงๆ ค่ะ ก็ ตอนแรกทีแรกว่าจะไม่อัดแล้วนะคะ เพราะว่า เกือบ 20 เทคได้เลยที่ มันไม่ไปไหนสักทีนะทุกคน แต่หมวยก็พยายามอัดให้ได้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แต่ถ้า อยากคอมเพลนอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็พิมพ์เข้าใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคนหมวยรับได้หมดนะคะ อาจจะแบบ งงๆไปนิดนึงนะคะ กับคำพูดหมวยนะคะ หมวยเองก็ยังพูดเองและยังงงเองเลยทุกคน <laughs> ค่ะสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะ เราก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ได้ออกไปเล่นน้ำกันเนาะ รู้สึกแบบแปลกๆเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม ที่ว่าแบบสงกรานต์ทุกปีเราได้ออกไปเล่นน้ำโดนสาดน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นปีที่2แล้วที่เราไม่โดนสาดเนาะ แต่ก็ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ สำหรับวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดสมดังปรารถนา เงินทองไหลมาเทมาสุข เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีเงินปีทองของทุกคนนะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดลาภได้ลาภนะคะทุกคน ค่ะ ก็สำหรับคืนนี้นะคะ นางสาวหมวยนะคะมิสแกรนด์สงกรานต์ปี 2020 นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ปีหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวหมวยมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย